ดูรุ่นไหนดีวันนี้ วันนี้ผมมี Power Amp อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำให้กับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับได้ ดูกันนะครับ PH หกพัน เคยเห็นไปยัง จากชุดที่แล้วก็ PH หกพัน เนาะ เคยเห็นไปแล้วนะครับ PH หนึ่งหมื่น PH หนึ่งหมื่น ก็ ดูไปแล้ว จากชุดคลิปที่แล้วนะครับ ดูเป็นสี่ Channel บ้างไหม อ่าเป็นสี่ Channel บ้างแล้วกัน ผมมีตัว อันนี้ผมสั่งไปเยอะนะครับแต่ทางบริษัท Microtech ทาง Microtech อะเขาบอกว่าต้องแบ่งให้กับที่อื่นบ้างนะครับ ผมก็เลยได้มาแค่ตัวเดียวนะครับเป็นรุ่น MT สี่พันสี่ร้อย เห็นไหม นะครับ MT สี่พันสี่ร้อย ตัวนี้กำลังวัตต์จะอยู่ที่ Channel ละ สี่ร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้เป็น เอ็ม สี่ Channel นะครับ อันนี้เป็นตัว MT แปด แปดร้อยค่อยว่ากันเราดูสี่ Channel ดีกว่าวันนี้นะครับ โอเคเราไปที่โต๊ะกันดีกว่า นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู นะครับตัว MT สี่พันสี่ร้อย นะครับผมซึ่งเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ฟังด้วยนะครับ ไม่รู้จะได้ยินบ้างนะเสียง เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่จะซื้อ ตัวสี่ Channel ตัวนี้นะครับเดี๋ยวตัวที่รีวิวเนี่ยเดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ ผม แกะทดสอบทดลองนะครับเราจะให้เป็นราคาพิเศษไปเลยนะครับ ให้ราคาพิเศษไปเลยเนาะจะส่งฟรีไปเลย นะครับอันก็ ประมาณนี้แพคเกจจิ้งก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะ โอ้โห มันเป็นแอมหม้อแปลงนะมันหนัก volume เขาเหมือน รีบประกอบมาหรือเปล่านะใส่มาไม่ค่อยสุดนะครับ volume เหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ไม่เหนียวอ่ะ เรามาดูสเปคเครื่องนี้กันนะครับ เขาจะมีตัวฟิลเตอร์สำรองมาให้ด้วยนะครับในซองนี่เลย ครับกันฝุ่นนะครับเผื่อมันมีปัญหานะครับ ขาดหรือว่ายังไงก็สามารถเปลี่ยนได้ ตัวนี้ครับเป็นตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ร้อย นะครับผมกำลังวัตต์จะอยู่ที่ channel ละ channel ละ สี่ร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับแล้วก็ channel ละ หกร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับผมสามารถบิดได้นะครับ บิดหนึ่ง สองหรือหรือว่าจะบิดสาม สี่ก็ได้นะครับเป็นบิด mono นะครับผมซึ่งผมอาจจะไม่อธิบายดีกว่าถ้าการบิดนี่มัน ค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งเกินไปนะครับผมแต่สำหรับคนเล่นเครื่องเสียงเป็นอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าให้ผมอธิบายอ่ะเดี๋ยว คนดูจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมก็เอาเป็นว่า ด้านหลังเขาสกรีนบอกหมดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับตู้ลำโพงดีกว่า ดีไหมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตั้งตู้ก่อน
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่
โอเคอันนี้ผม ทำการต่อแล้วเรามาดูว่าต่ออย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยครับผมจาก iPad นะครับ จาก iPad เข้ามาที่ Mixer นะครับผม ออกจาก Mixer เข้า Processor นะครับ ออก Processor ช่องหนึ่ง สองแยกมาเบสซ้ายขวานะครับ แล้วก็ Processor สาม สี่ก็มากลางแหลมนะครับผมสายลำโพงทั้งสี่เส้นนะครับผมกลางสองเส้นนะครับซ้ายขวาแล้วก็เบสสองเส้นซ้ายขวานะครับ เรามาดูหน้าเครื่องกันเลยนะครับ ชุดนี้ผมว่าเหมาะสำหรับงบประหยัดเลยนะ อ่ะหนึ่งสองผมก็เอาขับเบสนะครับผมหนึ่งเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวานะครับกลางแหลมนะครับออกมาเป็น full range ตัดร้อยเฮิร์ตซ์นะครับผม ง่ายๆเลย นะครับแล้วก็ ตู้ลำโพงที่ผมใช้ก็จะเป็นออเดอร์หกข้างในใส่ดอกทัมนะครับผม แล้วก็ตู้เสียงกลางก็จะเป็น อี วี สิบสอง ของ Dexcon นะครับแต่ผมเอาโลโก้ เอ็น เอส มาแปะนะครับเพราะว่าเป็นตู้ที่ผมใช้งานใช้งานเองเพื่อที่จะออกงาน เอาไว้รับงานนะชุดนี้ผมเอาไว้รับงานเองผมก็เอาตู้ที่ผมมีอยู่เอามาลองนะครับถ้าเอาตู้ใหม่มาลองมันจะเก่านะครับผมเพราะฉะนั้น ก็จะเอาตู้ที่ผมมีเอาไว้ออกงานเอามาเปิดให้ทุกคนฟังถ้าอยากได้ชุดนี้ เอาแบบนี้เลยอ่ะ สี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะถ้าถ้าใครอยากได้แบบนี้เลยนะครับ ผมแถมไมค์ให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับไมค์เป็นไมค์สาย นะครับ เช็คทดสอบ สวัสดีครับเช็ค one two นะผมก็จะให้ไมค์ไปตัวนึงเลยนะ สี่หมื่นกว่าบาทเองถ้าอยากได้แบบนี้นะแอมตัวเดียวจบนะครับผม
เป็น processor นะอย่าลืมเขาจะว่าแพง
เออที่ราคามันสูงก็เพราะว่าผมใช้ processor นะครับผมถ้าอยากได้ถูกๆนะครับ อยากได้ถูกๆก็เอา
อนาล็อก
อนาล็อกใส่แทน processor ไปแล้วกัน นะครับแต่อันเนี้ยผม ผมว่าความละเอียดเสียงมันสู้ processor ไม่ได้นะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเล่นเป็นระบบดิจิตอลไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเชียร์ขายเท่าไหร่นะพวกอนาล็อกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ ผมจะเอาไมค์เหน็บอกออกนะครับเอาไมค์เหน็บอกออกเพื่อที่จะให้ ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงที่ออกจากตู้เข้ากล้องโดยตรงเลยเสียงอาจจะไม่เหมือนฟังด้วยตัวเองนะครับแต่ผมว่า เมื่อสักครู่นี้ผมลองไปแล้วนะครับกำลังวัตต์ อ่าตัวนี้เป็น สี่พันสี่ร้อย นะครับกำลังวัตต์จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะก็เล่น สองคูณสอง ได้นะครับผมแต่ถ้าจะเล่น สี่คูณสี่ โดยใช้แอมป์ตัวเดียวก็เป็น เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย ดีกว่านะครับผม แต่ฟังแล้วอ่ะ เสียงนี้มันไม่ธรรมดาเลยผมก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า แค่ สี่ร้อย วัตต์นะ channel ละ สี่ร้อย วัตต์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันอาจจะมากกว่านะฟังจากเนื้อเสียงแล้วผมว่ามันเกิน สี่ร้อย วัตต์นะครับเพราะว่าเบสมันตุมๆเลยนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ก็เอาไว้รับงานอะไรได้สบายเลยเดี๋ยวเราเราฟังเสียงสดๆนะเดี๋ยวผมเอาไมค์ออกนะครับ หยุดก่อนแล้วก็เอาไมค์ออก โอเคเดี๋ยวผมลองเสียงสดๆนะครับไม่ได้ใช้ไมค์เหน็บอกนะก็คือเอาเสียงจากตรงเนี้ยเข้ากับกล้องเลยนะครับผมลองฟังดู
ขยับเข้ามาขยับเข้ามาได้
ลิขสิทธิ์เพลงเปล่าไม่รู้
เอวใส่เอวแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอดไปเลย พุยพุยพุยชู เฮ้ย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 เฮ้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  โยกไว้ใส่ไว้โยกไว้ใส่ไว้เฮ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 ้ โอ้โหจังหวะมันได้ ไปโดนเขาหลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มัน อย่าไปหลงเพลินกับเงินทองพี่คนรักจริง กับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้แล้วเศรษฐี
ผมว่าซุ้มเสียงมัน น่าจะเกิน สี่ร้อย วัตต์นะซุ้มเสียงมันเหมือนแอมเป็นพันวัตต์เลยก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า ท่านที่จะเอา ตัวเนี้ยไว้ฟังในบ้านหรือว่าเอาไว้รับงานที่งานไม่ใหญ่มากครับผมว่าเหมาะมากเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้
เก้าพันเก้าครับ
ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาณวันนี้นะครับผมราคาณวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหม เออนะครับ ก็ สมมติว่ามันผ่านไปสักปีสองปีแล้วลูกค้าดูคลิปย้อนหลังเก่าๆอาจจะหาว่าราคามันไม่เหมือนเดิมก็นั่นนะครับราคาณวันนี้แล้วกันนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทใช่ไหม ได้ทั้งได้ทั้งสี่ channel นะครับผมก็เปรียบเสมือนมี power amp สองตัวใน ในตัวเดียวในในแท่นเดียวนะครับผม โอเคสำหรับท่านที่อยากได้ชุดแบบนี้นะครับสองคูณสองเลยนะแอมตัวเดียว สี่หมื่น
เจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ของใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้ ที่เอามาโชว์นี่คือเป็นของที่ผมใช้งานเองนะครับแต่ถ้าลูกค้าจะสั่งแบบนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะผมให้เป็นตู้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมสายลำโพงสิบเมตรพอนะครับผม ประมาณนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพัดลมอาจจะมีเร่งมีเบาบ้างเพราะว่าเป็นพัดลมอัตโนมัตินะครับผม
ติว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมนะจนสมฤทัยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเออมันสะใจ ไหม่น้อง กลับมาสะเถิดคน ดี มารักพี่นี้ ทอง พี่ยอมรับเด่นเข้าเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ
โอเคประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าสภาวะแวดล้อมมันไม่ค่อยได้นะเพราะว่าหลังคาสั่นไปหมดเลยนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันไม่เหน็บไมค์เนาะเออเอาจบคลิปตรงนี้แล้วกันก็สรุปแล้วกันนะครับก็ แนะนำเลยถ้าถ้า มีงบที่จำกัดนะก็เอาตัวเดียวไปเล่นเลยสี่ channel เลย เบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวาจบเลยนะครับผม processor หนึ่งตัวมิกเซอร์หนึ่งตัวนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็จบการรีวิวไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผมก็สำหรับท่านที่เข้ามา รับชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ ของเรานะครับผมก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคถ้าอยากให้ทางเราจัดชุดเครื่องเสียงให้หรือว่า อยากได้ power amp ของ Microtech รุ่นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับผมมีหลายรุ่นนะครับลองดูนะตัวใหญ่ก็มี ที ดี ตัวเนี้ยโคตรแรงเลยนะครับผมรองรับโหลดสองโอห์มด้วยผมลองแล้วนะครับผม แรงมากแล้วก็ตัวเนี้ยจะจับคู่กับตัว MT แปดร้อย นะครับผมเอาตัว ที ดี เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยขับเบสแล้วก็เอาตัว MT แปดร้อย ขับกลางแจ่มเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่ เตรียมจัดชุดเหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ให้เป็นปู่ย่าตายายจะดูแลกันเรื่อยไป เพราะเราสองคนเป็นเนื้อคู่ กัน
ลืมบอกไปไมค์เสียงดีมากเลยทดสอบเช็คสวัสดีครับเนี่ย สั่งแบบนี้นะเดี๋ยวแถมไมค์ให้ตัวหนึ่งไปแล้วครับ
อย่าสิขอจับมือ ใส่แว่นนิ้วนางข้างซ้ายขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่อย่าสิขอมีเจ้าเป็นคู่ครองอย่าสิขอจับมือสุด